ค่ะ ฮะ อะไรนะ แล้วใส่อะไรอีกคะใส่อะไรอีกใส่ท็อปปิ้งได้ไหม ไหนใส่ท็อปปิ้งให้แม่หน่อยเอาเป็น ที่เรา
ถ้วยอยู่ไหนเอาถ้วยก่อนถ้วยอยู่ไหน
ถ้วยอ่ะถ้วยก่อนถ้วย Where is the cup? Where is the cup? Cup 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 ทำไมแม่ค้าไม่ทำตามลูกค้าเลยอะคะ ฮะ เอาไงคะ
แม่ค้าเขาไม่ถนัดไอติมหรือเปล่า
โอ้แม่หรอโอ้แม่หรอโอ้ไหมโอ้ไหม ไม่สนใจ
แม่เขาถนัดผลไม้หรือเปล่าแอร์
ถนัดผลไม้โอเคที่ลาขายผลไม้ไหมคะขายไหมขายหรอมามีอยากกิน banana ที่ลาขอ banana แม่หน่อย อ่ะ banana banana อยู่ไหนคะขอ banana แม่หน่อย เอาผลไม้เอาผลไม้เอาผลไม้ banana อีจอย ไม่ถนัดแต่ขยันขยันขยันหยิบเหลือเกิน
ไหน banana อยู่ไหนทิลา
banana อยู่ไหนนะ
banana อยู่ไหน อุ้ยนั่นหรือเปล่า พี่จิ๋วจะไปเอาแล้วหรือเปล่าน่ะ banana
มี banana ไหมนะแถวนี้มี banana ไหมนะ
พี่จิ๋วจะไปเอา banana ให้แบบนี้หรือเปล่า
มามีอยากได้ banana ที่ล่ะ
banana อยู่ไหนน่ะ
ที่จอยที่ละไหนไหนเอา banana ขอแม่หน่อย banana อยู่ไหนคะ ไหนไหนขอแม่หน่อย banana อยู่ไหน ขอ banana แม่หน่อย
หยิบนาน่าแล้วหยิบนาน่าแล้วนาน่าอยู่นี่หรือเปล่า
นาน่าไหน เมื่อกี้เขาชี้ไปที่ไอศครีมสีเหลืองนะอันนี้ banana เหรอลูก
อุ้ย
นาน่าปะ
อุ้ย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 
นาน่าปะ
เอาอะไรมันมีเอาอะไรคะเอา
มามีแม่บอกว่าคุณคอตตอนแคนดี้บอกว่าแม่ค้าไม่ฟังลูกค้าเลยอะ แม่ค้าคะ ลูกค้าอยากได้แอปเปิลค่ะ มีแอปเปิลไหมคะร้านที่ร้านมีแอปเปิลไหมหัวเราะอะไรอะ
นั่นแอปเปิ้ล นั่นแอปเปิ้ลป่ะหยิบแอปเปิ้ลให้แบบนี้ก่อนเลยแบบนี้ได้หยุดพูด
ไหนดูสิอุ้ย หมามีจะได้หยุดพูดทำไมอีพวกอ่ะร้านมีร้านขายผลไม้ด้วย
ไหนผลไม้อยู่ไหนหยิบมาเร็วผลแอปเปิ้ลอยู่ไหนคะแอปเปิ้ลอยู่
แอปเปิลมีไหมคะเอาแอปเปิลให้แม่หน่อย
ไหนเอ่ย แอปเปิ้ลอยู่ไหนคะ แอปเปิ้ลอยู่ไหนคะ หั่นด้วยไหมจะหั่นไหมให้แบบนี้
ไหนแอปเปิลเนี่ยอุ้ยขอบคุณค่ะให้มามีไหมคะ ให้มามีไหมคะแอปเปิลให้มามีไหมคะ ขอนะขอบคุณค่ะ เอาแบ่งพี่ด้วยได้ไหมคะแบ่งพี่ด้วย แบ่งไหม ช็อก ให้แบ่งของกินนี่ยากมากช็อกที่ลาจ๋ามามีอยากได้ องุ่น grape grape อุ้ยของโปรด เรื่องผลไม้ถนัดเพราะว่าชอบมากที่ตามที่ลาตั้งแต่ตัวกลมๆตอนนี้ตัวยืดเป็นสาวแล้วโอ้โหพี่สิริมงคลนี่เป็นสาวแล้วเนี่ยสาวน้อยมามีอยากได้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีไหมคะสตรอเบอรี่แต่พี่สิริมงคลดูนะ ตอบถูกป่ะ สาวน้อยตัวกลมของพี่สิริมงคลนะคะสตรอเบอรี่ ไหนว้ายไหนสตรอเบอรี่ไหมโชว์พี่หน่อยหนูหยิบอะไรมาสตรอเบอรี่ มามีอยากกินสตรอเบอรี่ที่ล่ะ ขอบคุณพี่หมูแว่นนะคะ อ้าวพี่ลาทำไมไปเจอกองทัพเฮลิคอปเตอร์ในกล่องผลไม้อะลูก พี่ลามีสตรอเบอรี่ไหมคะ มีไหมสตรอเบอรี่
นี่
สตรอเบอรี่ จ๊ะ พี่จ๊ะเอเหรอคะจ๊ะเอค่ะ ใครอะน้องอาชีชื่อเหมือนหลานอะเลยอะ พี่ลาจ๋ามามี่อยากได้ มามี่อยากได้กล้วยมีไหมกล้วย banana เนี่ย
ไป
รถไฟเหรอใช่เหรอในนี้มีรถไฟด้วยเหรอ หนักแล้ว
ชี
ลูกหนักแล้วขอบคุณพี่ระดานะคะ
ชี บูน
สำหรับใจส้มนะคะพี่ๆแบบว่าใครเข้ามาแล้วนะคะส่งใจส้มให้แม่แอร์แล้วก็น้องทีลาได้นะจ๊ะ อย่าลืมแจ้งสิทธิ์ป้าเขาเรียกว่าอะไรนะยืนยันสิทธิ์เหรอ
บาบาดาโอ้เชจะ
อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะจ๊ะ
นัง เจจะจะจะ
ทำอาหารทำอาหารตาน้องไปโดนอะไรมา ตาน้องนะคะก็คือว่าเมื่อวานไปทำงานกับแอร์แล้วชนโต๊ะนะจ๊ะ พี่เจี๊ยบจ๋า พี่หนึ่งฤทัยขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะจ๊ะ
วีฮอ
องุ่น
โลดจำดีจำ
มามีกินองุ่นดีกว่า ที่ทำอะไรอะลูก ฮะ
เจ็บ ไม่เจ็บ
น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกเลยขอบคุณค่ะน้อง 1.8 นะจ๊ะทำไมโต๊ะไม่หลบพี่ จริง ไปถ่ายรายการนะทุกคนคือแอร์เข้าไปในสตูดิโอใช่ไหมคะก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นออกมาอีกทีคือน้องแบบว่าตายม่วงปัดอะทุกคน พี่เบิร์ดขอบคุณสำหรับใจส้มนะจ๊ะ
พ่อมาแล้ว เอ๊ะ
อาม่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังนี่อะไรลูกไหนให้มาดูสิ
พี่ไดอารี
เปิดดูได้ไหม
คนไร้ตัวตนสวัสดีนะคะ
ไหนดูสิอะไรเอ่ย
วันนี้พี่แอร์แบบมาเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่า
อะไรเอ่ยเปิดได้ไหมลูกเปิดได้ไหมคะ
กลัวว่าเดี๋ยวแบบวันนี้ที่ลาจะไปเรียนแล้วก็ไม่ได้เรียนนะสรุปก็คือวันนี้ก็เหมือนขับรถออกไปแล้วก็ขับกลับทุกคน
เปิดให้มาได้ไหมคะ ไปไหน
คิดว่าวันนี้เดี๋ยวนางจะต้องหลับเร็วแน่ๆนะคะก็เลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้มาไลฟ์เร็วๆดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวไปละเห็นไหมพ่อดูสิน่ะไปหาพ่อแล้ว
นะ
ไปหาพ่อแล้ว
ไปทั่วไปทั่ว
พี่ณัฐยศหรือเปล่าคะขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะน้องเดินพูดตอนอายุเท่าไหร่หลาน
โอ้โหโอ้โหปีนขึ้นมาแล้ว
1 ขวบ2 เดือนยังไม่พูดเลย
ถือปีน ฮะ พี่จอยอยู่ไหนบอกพี่จอยกินมั่งเอ๊ะ
ลูกแอร์ค่ะทุกคนก็ถ้าถามแอร์นะพูดเร็วนะทุกคนพูดเร็วแต่ว่าเดินแอร์ก็ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวหัวโป้งอีก
เดินเร็วหรือช้าเดินได้ประมาณเดินแบบ
หัวโป้งลูก
เดินได้เลยอะทุกคนตอนประมาณ
ลงมาหลัง
ไม่หลังลงมันจะไม่ลงตอนนี้มันไม่ลง
1.1 นะจ๊ะ เหมือนตอนที่แอร์พาไปบ้านเพื่อนอะแบบ 1 เดือน 3 29 วันสมมตินะทุกคน
ไม่ลง ไม่ลงท่าทางไม่ลง ลงไหม
คือแบบเดินไปแป๊บเดียวล้มเดินไปประมาณ 10 19ล้ม
เอารถจะกินสับปะรด
แล้วอยู่ดีๆแบบ
ไม่เอากินสับปะรดเอารถไม่มีหรอก
อีก2 วันต่อมาคือแบบ มันคือเรื่องมหัศจรรย์ทุกคนอยู่ดีๆ
งุ่นองุ่นอ่ะ
องุ่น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 เอา
คือเขาก็แบบ
กินชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
บึดจำบึดจำบึด
เดินได้อะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
แต่ว่าบ้านอายุคนเยอะนะคะทุกคนอย่างที่แบบจะได้ยินเสียงเจียวจ้าวกันนะคะ ก็เลยแบบอาจจะทำให้น้องแบบ
ร้อนหอนอ่ะ
พูดเร็วเหมือนกันนะคะทุกคน แต่เด็กอะบางทีไม่พูดก็คือรู้เรื่องมากนะ
เหมือนไอ้ทำต้มจืดอะกินเส้นเธอคือเส้นสดเนี่ย
หยิบทุกอย่างถูกหมดทุกคนแต่ว่าเขาแค่ไม่พูดแม่
เอาไปเอาไป
เส้นแห้ง
ขอบคุณพี่คิดสำหรับใจส้มนะคะ
ไม่ยอมลง พ่อไอ้นั่นน่ะ
พี่ธีรา
ข้างหลังบ้าน พ่อเอาหางขายหมดแล้วที่
ทำตามคนโตใช่ก็คือว่าเขามีแบบว่าหลานชายแอมมีหลานชายอีกหนึ่งคนนะคะ ที่เขาแบบโตกว่าเขาก็จะแบบเหมือน
ก็
เดี๋ยวให้เจี๊ยบคุยด้วยบอกว่ารถไม่ไหว
พูดตามอ้อแอตามอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือแบบ
เนยก็บอกให้พ่อไปขาย
อย่างเช่นแบบว่าคำประมาณสักแบบ
พ่อขาย
ขาย
สี่พยางค์อย่างเงี้ยเพิ่งมาพูดได้ประมาณช่วงนี้นะคะ
ก็ขายที่หางอะก็ไอ้อุ้ม
ช่วงประมาณสงกรานต์เนี่ย
มันก็เห็นอุ้มถามเขาอยู่
ที่ผ่านมานะคะ
เออ
เพราะว่าอย่างเช่นคำว่าแบบเหมือนแอร์พาเขาไปเล่น
มาซื้อเลยพ่อแล้วเราจะพ่อต้องอยู่ตรงนั้นน่ะกับตรงนั้น
ชื่อเพลงมันโดกิกกะปาร์กเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็จะ
4-5 หมื่น แค่พวกอู่ทำรถหรืออู่แพ็ค
มันโด ปาร์คแต่หลังๆก็คือกิกกะปาร์คไปกิกกะปาร์ค
เพราะพวกนี้ฉันรู้ว่ามันรู้สึกว่า มันจะเอา
ไปเพนโด
ที่ลุกๆอ่ะ
เพนโดเนี่ยทุกคนนึกออกไหม
เหมือนไม่ให้ใครรู้ว่ามันทำอะไร
เขาก็จะมีความแบบเหมือนพยางค์เขาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ที่เขาจะบอกหรือไม่ก็ชี้ไปนะ ไปเอาของแพ็คของเนี่ย เขาบอกเขาทำได้ไหม
พี่แอร์ต้องกลืนน้ำตาลไหมคะตอนพี่แอร์ท้องไม่กลืนนะจ๊ะทุกคนจ๋า
บอกทำได้แต่ไม่ให้เราไม่รู้ว่า เห็นไหมเราก็ได้ไม่รู้ว่าอีกคน
แต่เห็นมีแต่คนบ่นกันเยอะเหมือนกันนะเรื่องกลืนน้ำตาลนะแบบมันไม่ไหวเลยใช่ไหมทุกคน
ไม่ไอ้ ของอ่ะมึงเท่าไหร่
450,000แล้วขอ4 เดือน
พี่แอร์คือแบบตอนนั้นก็
ตอนนี้ก็มาอีกเจ้าหนึ่ง
หมอให้ควบคุมน้ำหนักสุดๆนะคะขึ้นพี่แอร์ขึ้นประมาณ 11 ประมาณ 11 กิโลทุกคน
45,000 45,000เขาก็มาดูแล้ววิ่งพาไปดูไอ้เจี๊ยบมาแต่ก็ยังไม่
ก็ค่อนข้างแบบ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขา
แต่ตอนแรกๆที่ท้องกินน้อยมากทุกคนแต่อยู่ดีๆหลังๆก็คือกินเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวตอนนี้บอกอุ้มขายเลยแล้วอุ้มบอกจะขาย20,000ก็เอา
ตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
ไม่ขายรถเรามีเงินเราซื้อรถ
ที่ลารู้ไหมตัวนี้ตัวอะไรลูก
เพราะหน่วยท่าเดิมเขาย้ายแล้วหนูว่า
จิ๊บจิ๊บเหรอคะตัวนี้ลองจิ๊บจิ๊บเหรอคะ
หนูหาที่เช่าตรงเนี้ยอยู่อุ้มจะได้สบาย ไม่ต้องไปทำรถทำลาแล้วต่อไปถ้ามุดเรา
สวัสดีพี่สายป่านนะจ๊ะ
เงินไม่ซื้อหมดแล้ว
สำหรับน้ำหอม ชื่นใจ
แต่ข้างหลังนี่มันชื่อจอยกับชื่อแอร์นะถ้าแม่ ให้เขาเช่าได้แม่ก็ขายนะเพราะแม่ยังมีชีวิตอยู่
นี่นะ อ้วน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 จ๋าแม่เนเน่มาแล้วแม่มาดูเร็ว
นะแม่ก็ซื้อมา เออแม่บอกพ่อ
ตาที่ลาเป็นสีม่วง
ตรงนี้ขายเช่า 45,000
ที่ลาจิ้มลิ้มสุดๆหมวยอินเตอร์มาก
มีคนเอาเยอะแยะ
มีคนบอกว่าแบบว่าน่าจะเปลี่ยนไปอีกนะคะ
คนถามทุกคนเลยแต่แม่บอกมีทั้งหมดมี 200 วาทีนี้200 วาที่เรายังมีของอยู่ที่เราเสียภาษีอ่ะ
วู้ ที่ลานี่ตัวอะไรคะเนี่ย
จะแม่ปีตั้ง10,000 กว่าบาท
วัวร้องไงอะ
อันนั้น 228
เออ200 กว่าเนี่ยเรา
ฮะ
50,000ยังได้เลยถ้าทำอู่แล้วอะไรพวกเนี้ย
เป็นช้างใช่ไหมลูกช้างมีตัวอะไร
มันแหละมัน ไม่เขาต้องไปทำเดินน้ำเดินไฟ
มีตัวอะไรอีกที่ลาลงมาดูข้างล่างกันแม่มา
ไม่ก็ช่างเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องเขาเขาทำเองเขาบอกเขาลงทุนอีกเป็นล้าน
เอามาวางบนโต๊ะมามีตัวอะไรอีกคะ อุ้ยทำไมเรามีม้าเยอะจังเลย โอ้ตัวนี้ตัวอะไรอะคะ
เลย
ฮะ
เยอะ
เยอะแยะเลยใช่ แม่แอร์อ้วนไปโดนอะไรมาวิ่งชนโต๊ะแม่ ล้ม
น้ำเลย
ล้มเลยล้มเหมือนที่ลาเมื่อวานที่ลาล้มเลยไหม
น้ำเลย
ที่ลาล้มแบบนี้เลยไหม ล้มไหม ล้มแล้วร้องไห้ไหมคะ
มันเค็มนะ
ร้องไห้ไหม
นี่ก็
ร้องไห้ไหม
เลย
ล้มเลยแล้วหนูร้องไห้ไหมคะ
เฮ้ย
ร้องไห้ร้องนานไหม นานเลยเหรอขอบตาไปโดนอะไรมาใช่ล้มชนโต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋า
ไม่กับข้าว
ดีไม่เข้าตาทุกคนมันใกล้ตามากเลยอะ
เย็บไปแล้ว
พ่อมีกับข้าว
ตอนนี้น้องยืดแล้ว
ไป ปลากุ้งแล้วมันเสือทำซะน้ำเหลือเกิน
จริงเมื่อก่อนตอนที่เขาเพิ่งเดินได้ทุกคนคือแบบแอร์รู้สึกว่าแอร์ตัวเล็กนะแต่แอร์ยังต้องก้มไปเลยอะก้มไปจับประคองอะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเริ่มแบบ เริ่มยืนได้แอร์ก็แบบยืนปกติแล้วแต่ต้องวิ่งตามนิดนึงทุกคนตอนนี้คือแบบวิ่งชนวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ มีอะไร
ได้
เข้าแถวไป
มีกี่ต้นลูกมีกี่ต้น กี่ต้นที่เรานับให้แม่ได้ไหมคะ
ไม่ทำเส้นใช่ไหมแกจิ๋วใช่ไหม
หนึ่ง
ติดต้มไปแล้ว
สองแล้วก็
สาม
สามต้น
ไป
อุ้ยมันมีเจออีกหนึ่งต้นสามแล้วก็ หนึ่งสองสามแล้วก็ มีเด็กร้องไห้ไหมนะร้องแต่ว่าแม่เนเน่รู้ป่ะแอร์เข้าไปทำงาน ถ่ายรายการอ่ะทุกคนประมาณรายการสดประมาณชั่วโมงเดียวออกมาปุ๊บตาม่วงจ้ะ นักรบย่อมมีบาดแผล
เทตรงนี้ลูกเทให้
ทุกคน ไม่มีเข็ด อุ้ยธิดานี่ตัวนี่อะไรแกรู้จักปะ ไม่รู้จัก เอ๊ะตัวไหนหมูเด้งนะ ที่เราเห็นหมูเด้งไหมนะ หมามีหาหมูเด้งไม่เจอเลยลูก มีไหมเอาหมูเด้งให้หมามีหน่อยเดี๋ยวหมามีเอาให้หมูเด้งมาอยู่ใต้ต้นไม้นี่
ไปเต้นหมูเด้งกันแบบนี้ดูสิหมูเด้งเป็นไงหมูเด้งเป็นไงอ่ะเต้นให้ดูด้วยอ่ะมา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 เร็ว
เอาไหมเอาหมูเด้งไหม มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ต้นไม้
ต้นไม้หมูเด้ง ตะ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 มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเดี๋ยวนี้ไม่อินแล้วหรอ
มูยิงมูยิงมูยิง
หมูเด้งแล้วตัวนี้ตัวอะไรคะที่เรารู้ไหม
มู จะ
อ๋อเด็กซนจะไม่ร้องนาน จริงน้องหนูคือแอร์ออกมาแอร์ตกใจมากนะคือแบบ ผู้ช่วยแอร์จะพาน้องไปโรงพยาบาลแอร์ก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแค่ชนโต๊ะม่วงนะแต่แบบน้องก็ดูแบบหัวเราะแล้วอ่ะทุกคนก็เลยไม่พาไปก็ได้ ก็คือกลับบ้านเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวประคบน้ำแข็งเอา
มันเหมือนแข็งนะแต่จริงๆไม่
ก็ว่าตอนที่แม่แอร์ไปถ่ายรายการยังมาดู ใช่ใช่ แม่เนเน่เข้ามาใช่ไหมก่อนถ่ายรายการนะคะที่ไลน์ยังปกติ พอออกมาก็คือแม่ตกใจม่วงเลย ที่ลาเราของเล่นมากเยอะเกินไปปะลูก หนูเห็นทุกอย่างแล้วหนูเล่นแบบแม่งงอะว่าหนูหยิบอะไรกันแน่ หนูเล่นสิงสาราสัตว์แล้วหนูก็ไปเอารถอีกแหละ ที่ลาหมามีขอสิงโตได้ป่ะ
อ่ะเก็บก่อน
Lion Lion มีไหม
พ่อจะยืนนะยืนตรงนี้เหรอ
อะไรอ่ะ
แล้วเครื่องนั่นน่ะ
แม่ขอสิงโตลูก
ปลาเข้าไป ปลาเข้าไปสิ
สิงโตเจ้าป่าอยู่ไหนคะ
เล่นไปแป๊บเดียวกีฬามัน
ดูสิงโตเจ้าป่าของลูกนี่ทุกคนดู
ไปอยู่ฝั่งนี้ไปนั่งใหม่ เดี๋ยวแม่ดูให้
อ๋อหยิบถูกแล้วนี่ไง ใช่เจ้าป่าร้องไงคะสิงโตร้องไง เสียงไงนะ อ๋อเหรออันนี้เสียงที่ลากลหรือเปล่าลูกหรือใครกล ใครกล ใครกล
อามาต้องดำมา
ปังปัง
บ้าเหรอปังปังกับมาปังปังไว้เล่นกับหมา
อุ้ยดูดิดูดิแม่มัน
อ้อนอ้อนอ้อนดูทุกคนอ้อนอาม่าใหญ่เลย
แม่ผ่านมา เอาไหม ชอบไหม
อ่ะพูดคุยต่อนะทุกคน
ชอบไหมคะ
พี่ๆทางบ้านก็เกรงปากตามที่ลาลองเสียงสิงโต ที่ลาหมอมีอยากได้ยีราฟอ่ะยีราฟมีไหม
ยีราฟอยู่ไหนเร็วๆยีราฟไปดูสิคอยาวๆมีไหม
มีไหมนะ อยู่บนโต๊ะไหมบนโต๊ะมีไหมยีราฟมีบนโต๊ะมีไหมหมอมีมองไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่
ไหนคะยีราฟโอเคใส่กล่องให้หมอมีหน่อ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ย เหินปัง
เก่งอ่ะ
อุ้ยไปกอดเกาะอาม่ากอดอาม่ากอดอาม่า เมื่อเช้าดูเพลิงทรนงคุณแอร์ยังเด็กน่ากลัวมาก ต้องตีโต๊ะก่อนมาทำลูกแม่ได้ยังไง
อาบูจิ อาบูจิ
แม่เนเน่แม่เนเน่เราไปบอกหมอเปิ้ลนะหมอเปิ้ลนี่คงกรี๊ด คือเพลิงทรนงนะคะ คือถ้าแอร์เล่นเป็นชื่ออะไรอ่ะ เพลิงทรนงเล่นเป็นหลินไหม
เย้
มามี่อยากได้มาลายที่เราเห็นมาลายไหม
มาลายอยู่ไหนลูก มาลายลายตัวลายลายตัวลายลาย
Zebra โอ้โอ้ขอใส่กล่องนะคะเย
ตบมือ้ ตบมือ
มามี่อยากได้หมูอ่ะอุ้ย
อุ้ยหมูอยู่ไหนหมูอุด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 
เหยียบเหยียบเหยียบเดี๋ยวมามี่เอามาวางบนโต๊ะให้มามี่อะไร
อุดอุดอยู่ไหนอุดอุดอุด
บนโต๊ะมีไหมนะ
ไปดูสิมันโต๊ะมีไหมอุดอุด
อูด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 พิกพิกโอเค
นี่ เก่งเย้
มามี่อันนี้ยากเลย มามี่อยากได้ลา donkey
ลา donkey donkey อยู่ไหน
รู้จักปะ
อยู่ไหนวะ
ไม่ใช่อะไรนะเขาไม่ค่อยเคยเห็นนะทุกคน
อยู่ไหนนะ
donkey
donkey
ชื่อเหมือนหนูเลยอะลา
donkey
อุ้ยรู้จักได้ยังไงอะ มี donkey อีกตัวหนึ่งที่ลามี donkey อีกตัวหนึ่ง
เก่ง เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเหยียบเจ็บ
มี donkey อีกตัวหนึ่งที่ลามี donkey อีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนไปดูสิ
ที่ลามาดูซิมันมี donkey อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไปดูดิ ดูที่ donkey อยู่ไหน
อุ้ยที่ลารู้ได้ยังไงอะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ ที่ลา
ตบมือ
มามีขอ ช้าง
ช้าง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 
เป็นเด่น
เออเป็นมีไหม
เป็นแป้น นี่
เย้
โอ้เย
ขอบคุณค่ะ
ยน้
มามีอยากได้วัว
วัววัว
ข้าว
วัว
วัว วัววัวอยู่ไหนลูก วัวมีไหม
เสียงแม่เหมือนเลยวันนี้สวยกว่าเมื่อวานมากที่สุดเมื่อวาน
วัว มีไหมวัวมีไหม
เด็กวันนี้สวยโอ้ขอบคุณค่ะวัวเก่งมากโอ้รักรักกอดกอดกอดอ่ะเอาวัวใส่เหรอวัวใส่ก่อน
ใช่ไหม เก่ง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 วัว ว้าว ว้าว
พี่ทีล่าดองกี้ไปช้อปปิ้งนี่งงเลยนะ
นอนเหรอ นอนเหรอแล้วที่ลานอนยัง โอ
ลงไปนอน้ลงไปนอน
โหเก่งมากอุ้ยโป๊ะ
จิ้งจกมีไหมอีกกล่องหนึ่งแม
อุ้ยจิ้งจกไป่ดูสิเร็ว
จิ้งจกอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ไม่มี
ไปดูจิ้งจกเร็วอยู่ไหน
เพราะว่าแยกนะแอปพยายามโอ้โหแอปเป็นโรคจิตทุกคนเวลาของเล่นหายไปสักตัวหนึ่งแอร์นั่งนับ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 หมดเลยนะคะ ที่ลามามีอยากได้ แกะ
แอะ
แบะ
แอะ
แบะ
แอะ
ข้างล่างมีไหม อยู่ไหนอะเอามาวางบนโต๊ะให้หมดเลย
แอะ
มาแม่มาวางบนโต๊ะดิเห็นดูดิอยากรู้ว่า
แอะ
นี่รู้ไหมอะโอ้
แอะ
อันไหนอันไหน
แอะ
แกะแกะ ชีพโอ้ย่เก่
นี เก่งมากเก่งมาก
ง ต่อไป
เก่งมากไปดูใหม่ไปดูใหม่
Rhino
อุ้ยไลเนอร์
แรด
ไลเนอร์
เย้
เย้ เก่งเยอะๆเก่งเยอะ
ตัวต่อไป
ไป
แอนนับเลย leopard
Leopard เออ
ว้าว
เก่งเยอะๆเยอะๆเก่งเยอะ
ตัวต่อไป หูอันนี้มันมีซ้ำกัน3ตัวเลยนะ
ๆเร็วตัวอะไรไปดูสิ
เอางี้ดีกว่า
ไปดูสิ
เอาหมูก่อน pig
หมูพริก
pig
อุดอุด อุดอุดลองไปดูอุดอุด
อาม่าช่วย ทำเสียงอาม่าภูมิใจกับหลานสาวนี่อาม่านั่งอยู่นี่อาม่านั่งอยู่นี่เอะ
อุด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  อุดอุด๊ อุดอุดเร็ว
เขาอุ้ยทิลาเปิดพุงได้ยังไง
อุดอายอายโป๊ะไปดูหมูอุดอุดเร็วไปดูอุดอุด
อุดอุดอยู่ไหน
ไปดูสิมีไหม ดูดิอุดอุดอยู่ไหน ไหนไปดูสิ
มาแอร์นั่งนับแม่แน่เวลาหายนี่คือเดินหาทั้งบ้านอะเวลามันหายไปตัวนึงเวลามันไม่ครบเซตแล้วจะแบบหงุดหงิดใจ
ไปหยิบให้แม่ดูสิ หงุดหงิด
ทิลาจาทิลา
หมูอุดอุด
1.8 เดือนเองภาษาไทยรู้เรื่องภาษาอังกฤษฟังออก ก็แม่พูดไม่หยุดอะพี่สิริมงคลเอาไงอะ
อุดอุด
แม่คือบอกว่าพูดไม่หยุดไงคะพี่สิริมงคลเห็นไหมล่ะ
เยอะเก่งมาก
ทิลาจ๋ามามีอยากได้อุดอุด
เยี่ยม อุดอุดอุดไปดูสิอุดอุดมีไหม
pig
ไปดูดิหมูอุดอุดลองไง
Where's the pig อยู่ไหนลูก
ไปดูเลย
ออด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 
อุ้ย อุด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 อยู่ไหนล่ะดูเร็ว
อยู่ในจุดที่แม่ต้องนับนั่งนับของเล่นแล้วใช่
ดูเร็ว อะไรเด้ง
แล้วก็จะแบบ
อะไรเด้งหมูเด้งป่ะ
ช่วยหากันหน่อยนะคะ
ไปดูหมูเด้งนี่ไปเร็วหมูเด้งอยู่ไหน
แบบบางทีแบบในเซตสัตว์น้ำแล้วแบบว่าวานหายไปอะไรอย่างเงี้ย
เอ๋ เอ๋ หมูเด้งหมูเด้งเร็ว
ทุกคนออกมามันก็จะไม่ครบไงสัตว์น้ำก็ต้องมีให้เด็กรู้จักวาน
หมูเด้งหมูเด้ง
หู หมูอยู่ไหนอะ
อุ้ยไปดูดิหมูเด้งอยู่ไหน
มีหมูไหมนะเอามาหลอกล่อหน่อยสิดูซิลูกแม่จะรู้จักหมูหรือเปล่า
อุ้ยหมูเด้งอยู่ไหนลูกหมูเด้ง
โอ๊ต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  pig โอ๊ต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 อยู่ไหนพริกอยู่ไหนพริก
อันนี้
ไม่ใช่ไก่ปลาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอันนี้ไม่ใช่นี่ไอศครีมที่ลาเอาเล่นทีละอย่างทีละอย่างที่ลาเล่นทีละอย่างลูกอันนี้วางก่อนเก็บหมูให้แม่ก่อนอุ้ยดูนี่อะไรเนี่ย
อุดอุดอยู่ไหนลูกอุดอุดก่อนนี่อ้าวไม่ใช่ใช่เปล่า
เย้
ว้า เย่เก่งยกมือ คนเก่งยกมือ
ไอจิมไปจิม
เดี๋ยวรอก่อนรอเอานี้ให้หมดก่อนเอานี้ให้หมดก่อนหมูจบแล้วเมื่อกี้เขาให้บริฟาเดี๋ยวอะไรอันนี้อะไร
กินไอติม
ฮะ
ม้าร้องไง พี่อะไรคะ มีกี่ตัวมามีกี่ตัวบอกมามีหน่อยมามีอยู่ไหน
เฮ้ยไปดูสิมีกี่ตัวไปนับ 1 2 3เร็ว
มีกี่ตัวภาษาอังกฤษ
นับ one
มัน
two
แล้ว
นะ
มาวันแล้วก็
จู จี
เอ๊
มีกี่ตัวคะ
โว
โฟไหนโฟไหน
โห
โอจีดาดาโอเจดาเด
ภาษาจีนแล้วภาษาจีนแล้วเอาเอา
โฮโบ เจ
ร้องเพลง
ภาษาจีนแล้ว
The wheels on the bus go round and round
อุ้ย เออ ไปแล้วชอบมาก
round and round หมูยืนอยู่ข้างๆแม่แองไงหมูจ๋วยๆอ่ะหมูที่ลาปะคะที่ลาเป็นหมูหรือเป็นกระต่าย
เป็นอะไร
เอาเป็นกระต่ายกระต่ายเป็นไงลูกหูเป็นไงหูยาวไหม
เป็นกระต่าย นี่
หูยาวหูยาวเนี่ยโอ้หูยาวเนี่ยหูยาวขนาดไหนคะ
ไหนทำดิลูก
กระต่ายหูยาวไงคะ
นี่
หูยาวไง ตาบวมกระต่ายหูยาวไหมคะ มันจะต้องมาแทรก ม้าขำหรือม้าร้องพี่ถามเมื่อกี้ <coughs> จีนก็พูดได้อีก
อ่ะไปพูดจีนกับแม่เร็ว
พูดได้ประมาณไม่เยอะทุกคนขำ
เร็วไปพูดเร็ว
ๆนับเลขสีอะไรเบาๆอย่างเงี้ย
อีเออซันซื่อเร็ว อี
เป็นกระต่ายอ้วนเลยค่ะ
อีแล้วอะไร อ
อี
ี
นั่งนั่ง
ให้นั่งมาให้นั่งแบบนี้ไหม
ไปเร็ว
อ่ะนั่งแบบนี้นับอีเออร์ซันซื่อให้แม่ฟังก่อน นับไหม
อีเร็ว
ขี่ไหมขี่ไหมขี่หลังแม่ไหม ขี่ได้ไหมคะ นับก่อนนับก่อน อีเออร์ซันซื่อก่อนเดี๋ยวอีเออร์ซันซื่อก่อน
เว้
เบื่อ อีเออร์ซันซื่อไหม
อุ้ยมันมากเลยเนอะเนี่ย
เออ
มัน
เบื่อ
ด้วยเนี่ย
เบื่อ
มันทอดจากข้างนอก
เอ๊ะ
โคตรหวานเลยมะม่วงสุดยอด
อีเออร์ซันขี่ไหมเอาไม่ขี่แล้วหรอ ไม่ขี่แล้ว